ขนาดตัวตัวเราเองเนี่ยครับกับทีมงานเนี่ยดำยังมีความเสี่ยงเป็นระยะระยะเลย
ครับ ครับ
แล้วน้องไม่เคยมีประสบการณ์ดำน้ำเนี่ยมันอันตรายเลยแหละ
ภารกิจเนี่ยก็เดินทางมาถึงจุดที่จะต้องตัดสินใจ
ครับผมกับทีมเนี่ยครับก็ทึ่งเหมือนกันนะครับมันมีภาวะเสี่ยง
อืม ครับ
หลายอย่างเราต้องมอนิเตอร์หมายถึงว่าเราต้องติดตามสัญญาณชีพ
ครับ น้ำมันเข้ามาได้ทุกทิศทางอ่ะ
ครับ
คุณจะไปกั้นตรงไหนจะไปสูบตรงไหนเราเรากำลังสู้อยู่กับธรรมชาติที่โอ้โหยิ่งใหญ่เหลือเกิน
เป็นเรื่องบังเอิญที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าคุณหมอแฮร์ริสเป็นนักดำน้ำถ้ำและท่านเป็นหมอดมยาด้วย
เป็นหนึ่งเดียวในโลกตอนที่น้องออกไปอะคุณหมอเป็นตายร้ายดียังไงเราไม่รู้ใช่ไหม
ลุ้นครับจะมีตัวเล็กสุดอยู่สองคนก็คือน้องไททันกับน้องมาร์คมัดแขนมัดขาให้เหมือนกับเป็นถังออกซิเจน
สนับสนุนโดยนูโปรคอปผู้ผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพดี และผู้นำนวัตกรรมปุ๋ยอะมิโนทั้งทางดินและทางใบ
เอาละครับตอนนี้เหตุการณ์ก็เดินทางมาถึงตอนสำคัญนั่นก็คือว่าเราจะพาพวกเขาเหล่านั้นออกมากลับบ้านได้อย่างไร
ครับ
<laughs> ตอนนี้ข้างในแผนการเป็นยังไงฮะทีมงานคุยกันยังไงบ้าง
เอาย้อนกลับไปก่อนที่ผมจะดำน้ำเข้าไปนะครับ
ครับครับ
ก็คือวางแผนกันข้างนอกกับกองอำนวยการที่ฟังมาก็คือว่าจะหาช่องทาง
ครับ
<coughs> จากบนเขาเนี่ย
ครับ
หาปล่อง
อืมครับ
หาถ้าเป็นไปได้หาปล่องที่ไปถึงเนินเนินนมสาวตรงจุดที่น้องอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ลำเลียงน้องออกมาทางนั้นจะเป็นวิธีที่น่าจะปลอดภัยถ้าเจอปล่อง
เออ ครับครับ
ครับ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือการดำน้ำพาออกมาทางทางถ้ำโดยการดำน้ำออกมา
ครับ
ซึ่งเป็นวิธีที่มันอันตรายเลยแหละ
ครับ
ครับแต่อีกวิธีหนึ่งก็คือว่า อาจจะ รอให้น้ำระดับน้ำลด
ครับ
โดยการที่เราก็อยู่อยู่ในนั้นแหละแล้วก็มีคนคอยส่งเสบียงอะไรครับ
เออ ครับ ครับ
เนี่ยครับมันก็เป็นหนสามหนทางที่
ครับ
วางแผนกันไว้
วิธีที่หนึ่งก็คือลงทางปล่องนะ
ใช่ครับ
แต่เราต้องตัดทิ้งวิธีนี้เพราะว่าเราหาปล่องไม่เจอถูกไหมฮะ
หาปล่องไม่เจอครับคือง่ายๆคือตอนผมพวกผมอยู่ข้างในเนี่ยผมก็พยายามดู
อืม ครับ ครับ
ไม่มีครับ
อืมทึบเนะทึบเนี่ยหมอ
ไม่มี ทึบเลยครับคือขึ้นไปจุดบนสุดของเนินนมสาวเนี่ย
ครับ
ก็ตันแล้วครับขนาดเด็กๆเขาพยายามที่จะขุดก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปเจอนะครับเขาขุดเข้าเข้าไปค่อนข้างลึกได้ตั้ง
ครับ ครับ
ห้าเมตร
ครับ
เกือบห้าเมตรอะไรเงี้ยแต่มันก็ตันแล้วติดหินแล้ว
ครับ ครับ
ครับดูแล้วไม่เป็นไปไม่ได้
ครับวิธีนี้ตัดทิ้งไป
ตัดทิ้งไป
ส่วนวิธีที่สองที่บอกว่า ดำน้ำ
ครับ
ดำน้ำออกมาเหมือนกับที่คุณหมอเข้าไป
ใช่ครับ
ก็คือทางนั้น
ครับ
วิธีนี้ที่คุณหมอบอกว่ายากมากเพราะอะไร
เพราะว่าขนาดตัวตัวเราเองเนี่ยครับกับทีมงานเนี่ยดำยังมีความเสี่ยงเป็นระยะระยะเลย
ครับ ครับ
แล้วน้องไม่เคยมีประสบการณ์ดำน้ำเนี่ยกับมันเป็นการดำน้ำถ้ำที่ทั้งอันตรายทั้งมืดทั้งเย็นอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็หลงทางได้ง่ายๆอะไรครับซึ่ง
ครับ
น่าเป็นห่วง
อันนี้ก็ คิดว่าวิธีที่สองก็ไม่น่าจะเป็นวิธีที่ดี
ใช่ครับ
นะครับคราวนี้มาวิธีที่สามฮะ
วิธีที่สามเนี่ยก็น่าจะง่ายสุดก็คือว่ารอรอให้น้ำลดเนี่ยแหละ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าจะกี่สัปดาห์หรือกี่เดือน
<laughs> ผมจำได้ว่าวันนั้นในข้างนอกเนี่ยก็ฝนตกหนักเหลือเกิน นะครับการที่จะรอให้น้ำลดเนี่ยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะท่านผู้ชมต้องคิดว่าภูเขาอะนะ
ครับ
น้ำมันเข้ามาได้ทุกทิศทางอะ
ครับ
คุณจะไปกั้นตรงไหนจะไปสูบตรงไหนเราเรากำลังสู้อยู่กับ
อืม
ธรรมชาติที่โอ้โหยิ่งใหญ่เหลือเกิน สุดท้ายครับคุณหมอครับ ภารกิจเนี่ยก็เดินทางมาถึงจุดที่จะต้องตัดสินใจ
ครับคือทางข้างนอกเนี่ยครับก็คงเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยเรื่องอากาศข้างในว่ามันจะลดลงจนอยู่ไม่ได้เขาก็เลยตัดสินใจว่าสุดท้ายเนี่ยให้
ครับ ครับ
ดำน้ำออกมาแต่ว่าเด็กไม่ต้องดำออกมาเองเขาวางแผนมาแล้วว่าเด็กดำน้ำไม่ได้
ครับ
ก็ให้เป็นวางยาสลบถึงมีที่มาที่ไปที่เชิญคุณหมอแฮร์ริสมาจากออสเตรเลีย
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องบังเอิญที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าคุณหมอแฮร์ริสเป็นนักดำน้ำถ้ำ
ครับ
ทำสารคดีเกี่ยวกับการดำน้ำถ้ำมาอยู่แล้วเป็นงาน
ครับ ครับ ครับ
เหมือนเป็นอีกอาชีพหนึ่งของท่านเลย
ครับ
แล้วท่านเป็นหมอดมยาด้วย
ครับเป็นหนึ่งเดียวในโลก
ใช่
นะครับถ้าท่านผู้ชมนะฮะติดตามเรื่องราวนี้ท่านผู้ชม จะต้องรู้จักชื่อนี้คือคุณหมอแฮร์ริส
ครับ
คือครั้งแรกนะครับที่มีคนไปบอกแกนะว่าให้มาช่วยภารกิจที่ประเทศไทยหน่อยให้มาช่วยนะครับ วางยาสลบนะครับน้องๆแล้วก็พาเด็กดำน้ำออกจากถ้ำมา
ครับ
คุณหมอก็ไม่ทำนะครับ
ครับ
ทีแรกแกบอกว่าอันตรายมากอันนี้ทำไมคุณหมอแฮร์ริสถึงบอกว่าอันตรายมากครับ
คือการที่เราวางยาสลบ คนสักคนหนึ่งนะครับ
ครับ
มันมีภาวะเสี่ยงหลายอย่างเราต้องมอนิเตอร์หมายถึงว่าเราต้องติดตามสัญญาณชีพ
ครับ ครับ ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นชีพจรการหายใจ
ครับ
อุณหภูมิร่างกายหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับที่ว่าเป็นเกี่ยวสัญญาณชีพความดันอะไรต่างๆนะฮะ
ครับ ครับ ครับการวางยาสลบเนี่ยท่านผู้ชมต้องคิดว่าเราอยู่ในห้องผ่าตัด
ใช่ครับ
หรือเราอยู่ในโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์เพียบพร้อมนะ
ใช่ครับมันมีอุปกรณ์ในการ เขาเรียกว่ามอนิเตอร์นะครับสัญญาณชีพครับ
ใช่ เพราะนั้นเนี่ยคุณหมอแฮร์ริสบอกว่าถ้าสมมุตินะฮะ น้องๆแบบ ตื่นขึ้นมา
ครับ
แล้ว panic
ใช่ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นหรือในขณะที่เราวางยาสลบเขาไปเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วขอโทษนะฮะสมมุตินะมีอะไรไปอุดหลอดลมลิ้น
อืม
ตกไปอยู่ปิดกั้นการหายใจของเขา
ครับ
เราก็จะไม่สามารถรู้ได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้คืออันตราย
ใช่ครับ
และเราจะต้องดำน้ำออกมาซึ่งลักษณะของการดำออกมาเนี่ยมันก็ไม่ปกติ
ใช่ครับ
ขึ้นขึ้นลงลงติดนู่นติดนี่แล้วท่านผู้ชมลองนึกดูมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะนั้นเนี่ยตอนแรกท่านบอกปฏิเสธเลยบอกไม่ได้
ใช่ครับ ครับ
ทำไม่ได้อยู่ลืมวิธีนี้ไปเลย ดรแฮร์ริสบอก you ลืมวิธีนี้ไปเลยมัน impossible มันทำไม่ได้
เออ ใช่ครับใช่ครับมีความอันตราย
จนสุดท้ายเนอะภาวะกดดันว่า
ครับ
แล้วจะให้เขาอยู่อย่างนั้นเหรอแกก็ตกลงที่จะมานะ
อ่าครับ
ตกลงที่จะมาแล้วก็มาช่วยเรา
ครับ ครับ
วิธีนี้อยากให้คุณคุณหมอเล่าหน่อยว่า สุดท้ายเนี่ยคุณหมอได้ทราบว่าเราจะทำวิธีนี้ตอนไหนฮะ
ก็ตอนที่ คุณหมอแฮร์ริสดำเข้ามาพร้อมกับนักดำน้ำชาวต่างชาติชาวอังกฤษนะครับตามมาเพื่อที่จะมา
ครับ ครับ
บอกกรรมวิธีว่าเราจะออกวิธีนี้
ครับ
ผมกับทีมเนี่ยครับก็
อืม ฮะ
ทึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ทางข้างนอกเขาได้ตกผลึกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราก็ต้อง
ปฏิบัติตามนั้น
ปฏิบัติตามนั้น
อืม
ครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงที่ผมอยู่กับเด็กน่าจะวันที่ห้าหรือหกผมไม่แน่ใจนะครับครับเขาเอา
ครับ ครับ
เหมือนกับว่ามามาบอกสรุปข้างนอกเนี่ยตัดสินใจเป็นวิธีนี้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มีจดหมายมาด้วย
ครับ
จดหมายผมเปิดดูอ๋อเป็นท่านอนุพงศ์เผ่าจินดาได้
อืม
บอกมาบอกว่าเราจะใช้วิธีนี้นะเออแล้วก็ทางครอบครัวเขารับทราบยินยอมแล้วนะก็ขอให้เราดำเนินการตามวิธีนี้
ยินยอม อืมอืม ครับ ครับ
ผมก็คุยกับทางเด็กๆอธิบายให้เข้าใจก่อน
ครับ
ว่าทุกคนจะต้อง หลับเลยแหละวางยาสลบนะแล้วก็จะ
ต้องวางยาสลบนะ อืม
พาออกทาง ช่องน้ำ
ครับ
นะครับ เด็กๆไม่มีปฏิกิริยาที่ตื่นกลัวหรืออะไรเลยทุกคนแบบดีใจว่าเอ๊ะจะได้ออกแล้วเขายอมรับครับว่าจะออกวิธียังไงก็ได้
เออจริงเหรอฮะ อืม อืม ครับ ครับทุกคนกำลังใจดีไม่มีใครกลัวเลย
ครับ กำลังใจดีมาก ไม่มีใครกลัวเลย
อืมในฐานะที่เป็นหมอด้วยกันนะครับคุยกับคุณหมอแฮร์ริสบ้างไหมครับเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของความอันตรายหรือเรื่องภารกิจอะไรต่างๆครับ
ครับ เรื่องภารกิจเนี่ยครับผมผมก็ถามว่าเอ๊ะมัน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 จะได้เหรออะไรเงี้ยมันมันจะไหวเหรอ
ครับครับ ครับ
ก็บอกว่าตอนนี้มันก็เป็นวิธีที่ มันมันไม่มีทางเลือกมากนักอ่ะครับครับคราวนี้ก็มาดูขนาดร่างกายแล้วก็
ครับอืม ครับ
ดูน้ำหนักประมาณเท่าไหร่เพื่อที่จะได้คำนวณขนาดยาใช่ไหมครับแล้วก็ดูว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเข้ากับเด็กได้ขนาดไหน
ครับ ครับ ครับ
จะมีตัวเล็กสุดอยู่สองคนก็คือน้องไททันกับน้องมาร์คซึ่งตอนนั้นอุปกรณ์ยังหาไม่ค่อยได้
ครับอุปกรณ์ในการดำน้ำถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือพวกหน้ากากต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
สิ่ง สิ่งที่จำเป็นก็คือ full face mask ก็คือหน้ากากที่มันใส่ปิดครอบทั้งหน้าเลย
อืม ครอบทั้งหน้าเลย
แล้วเป็นแบบ positive pressure ก็คือเวลามีน้ำหรืออะไรเข้ามามันก็จะดันออกไปอะไรเงี้ยครับเพื่อความปลอดภัย
ครับ โอ้ เป็นหน้ากากพิเศษแต่ว่างั้นนะฮะ
ครับเป็นหน้ากากพิเศษ
แต่ด้วยความที่น้องตัวเล็ก
ครับ
ไอ้ขนาดเท่านี้มันหายากถูกไหมฮะสุดท้ายไปได้จากไหนอะหมอ
ใช่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้างนอกเขาได้น่าจะได้จากต่างประเทศนั่นแหละครับครับ
อืม ครับครับครับ
ก็ได้ ความช่วยเหลือจากหลายๆที่หลายๆแห่ง
ครับ คุณหมอครับแล้ว เราตัดสินใจว่าใครจะออกก่อนออกหลังอย่างไร
อันนี้ ผมปรึกษากับคุณหมอไฮเลสนะฮะ บอกว่าเอาตามขนาดหรือว่าเอายังไงครับคุณหมอไฮเลสบอกให้
ครับ อืม
เด็กๆแบบตัดสินใจเองได้เลยไม่ซีเรียส
อืม อืม
ผมก็บอกเด็กๆไปเด็กๆก็บอกโอเคเขาเอาคนบ้านไกลก่อน คนที่ต้องปั่นจักรยานไปไกลๆฮะหลายหลายกิโลอะไรเงี้ยครับ
โอ้โถน่ารักจังเลยเออ
ก็เลยจัดทีมมาวันแรกต้องเป็นพวกบ้านไกลนะอะไรเงี้ยครับ
เออ ก็เลยเป็นบ้านไกลก่อนเลยอืม
บ้านไกลก่อน
วิธีการตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมต้องคิดนะว่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในถ้ำซึ่งอยู่ห่างจากข้างนอกนะฮะสี่ห้ากิโลหกกิโลอ่ะ
ครับ
แล้วการปฏิบัติการที่อยู่ข้างในอ่ะมันมันความยากเย็นความลำบากมันมันเป็นยังไงบ้างครับหมอเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ตอนนั้น เรา ปกติ ถ้าเป็นของแพทย์เนี่ยครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อเนี่ยเราจะมีคำว่า
ครับ ครับ
sterile technique
ครับ
แต่ณจุดนั้นไม่ได้แล้ว
<laughs> ไม่ต้อง sterilize แล้ว
ใช่ใช่ครับคือเราใช้ตามตามตามสภาพเหตุการณ์ตามนั่นนะครับครับก็คุณหมอเฮลิสจะเป็นคนเตรียมการ
อืม ครับ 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 ครับ
ในในเรื่องการวางยาสลบนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนที่น้องจะออกเนี่ยพวกเราทางทีมซีลก็จะคอยแต่งตัวหมายถึงว่ามันจะมีการมัด มัดแขนมัดขาให้เหมือนกับเป็นถังออกซิเจนเพราะตัวน้องเล็กเราจำเป็นที่จะต้องทำงั้นเพื่อให้น้องไม่
ครับ ครับ ครับ
เกิดตื่นขึ้นมาระหว่างทางจะได้ไม่ panic แล้วไม่ไปปัดปลายอุปกรณ์อะไรหลุดไปแล้วเกิดอันตรายอันนี้ก็
อ๋อ ครับอันนี้ต้องมัดตั้งแต่ยังมีสติอยู่ถูกไหมฮะอืมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ก็คือเราได้อธิบายหมดแล้วน้องเขาเข้าใจเสร็จแล้วก็ให้เขา
ครับ
พาลงน้ำ
ครับ
พาลงน้ำคุณหมอแฮร์ริสก็จะอยู่ใกล้ๆแล้วก็จะฉีดยา
ครับ ครับโทษนะฮะคุณหมอแฮร์ริสเนี่ยครับหมอภาค ตั้งแต่วันแรกที่แกเข้ามาเพราะฉะนั้นหมายความว่าแกก็ต้องอยู่ข้างในหลายวันเหมือนกันถูกไหมฮะ
อ๋อไม่ครับแกแกดำออกมาคุยแล้วก็ออกไปเพื่อเตรียมการแล้วก็จะดำเข้ามาเอ่อเฉพาะตอนที่จะวางยาสลบเด็ก
อ๋อ และแกก็จะมาวางยาสลบเด็กให้ทุกครั้งด้วยตัวเอง
ใช่ครับด้วยตัวเอง
อื
ครับ
มครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ข้างในตลอดเวลาก็จะเป็นหมอภาค
ครับ
กับทีมอีกสามคน
ใช่ครับกับทีมอีกสามคน
เอออันนั้นอยู่หลายวันเลยนะ
อยู่หลายวันคุณหมอเอลิสเป็นคนที่มีบุคลิกที่น่ารักนะครับใครอยู่ด้วยจะรู้สึกว่าเหมือนคุณพ่อ
ครับ อืม
เหมือน daddy อะฮะ
ครับครับครับ
ใจดียิ้มแล้วก็ใจเย็นเป็นคนที่
ครับ อืม อืม
เขาเรียกว่ามี
จิตวิทยา
จิตวิทยาที่ดีมาก
เออ
แกควบคุมสถานการณ์ได้ด้วยใบหน้า
อืม
กับการกระทำที่สื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าปลอดภัยสบายใจอะไรเงี้ยื
อ
ครับ
มอืมอืมอืม
ครับพูดคุยกับเด็กเดี๋ยวออกไปก็ได้กินไอติมกินของอร่อยๆแล้วนะแล้วก็ฉีดยาปักไปที่ขา
ปักไว้ที่กล้ามเนื้อต้นขานี่ใช่ไหมอืม
ครับ กล้ามกล้ามเนื้อต้นขาฉีด สักพักเด็กก็จะหลับ
หลับ
ครับ
แล้ววิธีการที่มันยากเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าด้วยเส้นทางที่ไกล
ครับ
นะครับแล้วเจ้าหน้าที่ที่จะต้องพาน้องๆออกมา
ครับ
ใช้ใช้คนกี่คนครับกับการพาน้องๆออกมาหนึ่งคน
คือผมไม่ไม่ได้คุยในรายละเอียดกับ
ครับ
แผนการนำออก
ครับ
แต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นห้วงนะครับห้วงการดำน้ำที่ยากที่สุดในห้วง
ครับ
สามร้อย เมตรแรกเนี่ย
ครับ
จะเป็นนักดำน้ำ ชาวอังกฤษ
ครับ
ที่มีความชำนาญจะเป็นคนพาออก
ครับ
พอพ้นช่วงนั้นก็จะมีนักดำน้ำที่รับช่วงต่อ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นช่วงช่วงที่พ้นน้ำก็อาจจะเป็นเปลเข็นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 หมอ
แล้วก็ช่วงที่อาจจะต้องดำน้ำต่อก็จะเป็น
ครับ
รับเป็นห่วงๆต่อมา
อ๋อจะมี
คนหนึ่งครับ
และแน่นอนว่าด้วยระยะเวลาที่ยาว
ครับ
ยาสลบเนี่ยเราคงไม่สามารถวางเขาได้ในครั้งเดียวถูกไหมฮะ
ครับทุกคนนะครับทีมงานทุกคนที่คุณหมอแฮร์ริส
ครับ ครับ
คุณหมอแฮร์ริสจะเตรียมยาสำรองฉุกเฉินไว้ให้
ครับ ครับ
ใส่ใส่กระเป๋า
ให้กับเจ้าหน้าที่ที่พาออกไป
ให้กับ ใช่ครับ
ถ้าน้องๆนะครับมีอาการรู้สึกตัว
ครับ
หรือพูดง่ายๆก็คือฟื้นขึ้นมา
ครับ จะต้องเติม
เจ้าหน้าที่
จะจะต้องเป็นคนปัก
เจ้าหน้าที่ก็จะต้อง
เป็นคนฉีดยาเข้าไป
ฉีดยาสลบเพิ่มให้น้องๆเพื่อให้หลับต่อ
ใช่ ใช่ครับ
จะได้ไปถึงข้างนอก
ครับ
นะครับเรื่องราวตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะมันถึงบอกว่าเป็น mission impossible จริงๆนะ
ครับ
เพราะว่าผู้ที่ฉีดยาสลบให้น้องเนี่ยก็บางท่านไม่ใช่หมอนะ
ใช่ไม่ใช่ครับเป็นนักดำน้ำครับ
แต่เป็นนักดำน้ำถูกไหมฮะ แต่ก็ผ่านการ train จากคุณหมอแฮร์ริสมาหมดแล้ว
ครับ
นะครับว่าจะต้องฉีดอย่างไรนะ
ครับ
ตอนที่น้องออกไปอะคุณหมอเป็นตายร้ายดียังไงเราไม่รู้ใช่ไหม
ฮะ ลุ้นครับวันวันแรกเลยลุ้นเลย
ลุ้นไหม อืม
ชุดแรกเนี่ยเราลุ้นไม่ค่อยสบายใจหรอกครับ
ครับ ครับ
ก็คือเป็นห่วงมีความเป็นห่วงเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเราคุยกันอยู่แล้วว่าเอ๊ะ
ครับ
มันอันตรายมัน
ครับ
ยังไง
อืม
เราก็รอฟังข่าว
ครับ
ตอนตอนที่เขาจะมาดำเนินภารกิจในวันต่อไปเพื่อรับชุดต่อไปนะครับ
ครับ
ก็อ้าวปรากฏว่ากลับเข้ามาเฮ้ยรอดเออรอดหมดทุกคนปลอดภัยหมด
อืมอืม อืม
คราวนี้มีความมั่นใจแล้วสบายใจแล้ว
ครับ อืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นพอคนหลังๆก็
ครับ
เริ่มเบาใจแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็เลยอุ่นใจเลยครับ
ในส่วนตัวของหมอภาคเองที่อยู่ข้างในนะอยู่กับน้องๆมาตั้งหลายวันพูดคุยกันตอนที่น้องๆหลับ แล้วออกไปทีละคนทีละคนใจใจรู้สึกยังไง
คือมันเงียบเลยนะครับจากที่เราอยู่ตรงนั้นสิบเจ็ดคนใช่ไหมครับสิบสามบวกสี่สิบเจ็ดคนลดวันแรกออกไปแล้วสี่
ครับ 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 ครับ
มันเริ่มหายไปหายไปลดวันที่สองไป <laughs> เริ่มโหวงๆแล้วพอน้องออกไปหมดเนี่ยเหลือเราสี่คนเนี่ยก็มองหน้ากันแล้วเออมันเงียบดีนะ
ครับ <laughs>
<laughs> คุณหมอลิสอันนี้ อีกนิดนึงนะครับคือแกเนี่ยผมจะเป็นห่วงเรื่องสถานการณ์น้ำ
ครับ ครับ
ตลอดเวลา
ครับ
ก็จะถามว่าเป็นไงข้างนอกระดับน้ำลดลงไปเยอะไหม
ครับ
แกก็บอกโอ้ตอนนี้สบายเลยเพราะว่ามัน แต่เราดูอะระดับน้ำมันลดแสดงว่า
ครับ
น้ำมันก็ช่วยจะช่วยพัดเราออกไปด้วยนะครับเพราะมันถูกดูดออกไปใช่ไหมครับ
ครับ อืม อ๋อฮะ
แล้วระดับน้ำลดเนี่ยเราก็สบายใจยิ่งคุณหมอเขายืนยันเนี่ยเรายิ่งสบายใจทุกครั้งก็จะมีใบหน้ายิ้มแย้มกลับเข้ามาเวลารับเด็กแกก็จะบอกว่าสบายใจได้พวกผมเนี่ยดำออกไปสบายๆเลยครับอะไรเงี้ยเออเราก็สบายใจปรากฏว่า
ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม
พอเด็กออกไปหมดเราสี่คนดำน้ำเฮ้ยทำไมมันดำยากจังเหมือนน้ำมันเหมือนเราสวนน้ำตอนเข้ามาเลยอะไรเงี้ย
ครับ เออเออ
มารู้อีกทีว่า เครื่องสูบน้ำมีปัญหาเกือบทุกตัวครับเจ็ดตัวเลยอะไร
แกไม่บอก
แล้วพอไปเจอหน้าแกแกก็ยิ้ม แทบแย่เหมือนกัน <laughs> แกก็แทบแย่เหมือนกัน
<laughs> มีอารมณ์ขันนะมีอารมณ์ขันนะ
อารมณ์ขันนะ
พวกเราทุกคนนะคนไทยก็แบบโหแบบตอนนั้นจำได้เลยว่าลุ้นแบบเขาออกมาได้นี่โหน้ำตาไหลเลยนะคุณหมอครับหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วได้มีโอกาสกลับไปที่ถ้ำหลวงไหมฮะ
ครับ ก็มีมันจะมีงานรำลึกถ้ำหลวงนะครับก็ได้มีโอกาสที่กลับไปนะเอ่อสองปีแล้วฮะ
ครับ ครับ
ครับ
กลับเข้าไปได้ไปถึงเนินนมสาวข้างในไหมฮะ
ปีแรกที่เข้าเข้าไปก็คือไปเก็บอุปกรณ์ตอนที่น้ำแห้งหมดแล้ว
อืมครับ
ตอนนั้นยังไม่เข้าไปถึงเนินนมสาวเนื่องจากว่าสภาพข้างในถ้ำเปลี่ยนไปครับทรายดินอะไรต่างๆเนี่ยเนื่องจากกระแสน้ำมันพัดไปอุดก็เลยตอนนั้นน่ะยังไปต่อไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยทางทีมงานก็จะไปขุดไปอะไรก็ไปต่อจนถึงได้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ยได้มีโอกาสกลับไปเจอเด็กๆอีกไหมฮะ
ก็ได้ได้ได้เจอเป็นครั้งคราวนะครับ
ครับครับเป็นงานถ้ำหลวงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอื
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับครับ
มก็ได้ไปเจอกัน
ใช่ครับ
เจอกันแล้วเป็นไงคุณหมอแบบ
ก็ดีใจนะครับเขาก็ได้
หมอ
เขาก็ได้เติบโตตามตามวัยครับตอนนี้โตหมดแล้วตัวสูงใหญ่
เออเออ เป็นหนุ่มกันหมดแล้วนะคุณหมอนะ
เป็นหนุ่มกันหมดแล้วใช่ครับ
คุณหมอครับอยากให้พูดถึงความรู้สึกความภาคภูมิใจ
ครับ
นะครับในการได้ร่วมภารกิจระดับโลกในครั้งนั้นครับ
ครับ ครับภูมิใจที่เราได้ได้มีโอกาสมาอยู่ในภารกิจนี้
ครับ
ที่ดีใจมากกว่าก็คือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่รวมน้ำใจจากคนไทยจริงๆนานๆทีเราจะได้เห็นภาพนี้
อืมอืมอืม อืมความสามัคคี
ใช่ครับนึกแล้วมันก็ตื้นตันนะครับบางทีก็
ครับ อืมอืม
น้ำตาไหล
ครับ
เพราะว่า โอ้มันหาโอกาสยากนะที่คนเราแบบจะมีจิตใจแบบเขาเรียกว่ามาจิตที่เป็นกุศลจริงๆครับจิตใจที่ดีงามที่
ครับ ครับ ครับ
ทุ่มเทแรงกายแรงใจมาช่วยกันในสเกลใหญ่ไม่ใช่เฉพาะคนไทยคนต่างชาติอะไรก็มา
ก็ต้อง ใช่จริงๆแล้วเราคนไทยทุกคนก็ต้องขอบคุณหมอด้วยนะครับที่เรียกว่าเสี่ยงชีวิตนะเสียสละนะครับเข้าไปช่วยน้องๆออกมานะครับ
ครับ ครับ พี่หนุ่มครับผมตรงตรงนี้ก็ขออนุญาตเพราะว่าผมมองว่าจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นหน้าที่ของเราแล้วผมเชื่อว่า
ครับ อืมอืม
เจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่เข้าไปเนี่ยครับคือ
ครับ
ทุกคนก็ ผมผมเห็นความเสียสละของเขาครับผมผมก็เลยผมขอเป็นส่วนส่วนเล็กๆจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งครับ
ครับ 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 ครับก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนหน่วยซีล
ครับ
นะครับแล้วก็นักดำน้ำต่างชาติแล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลย
ทุกหน่วยงานทุกคน
นะครับทุกคนก็โอ้ร่วมแรงร่วมใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วยน้องๆออกมาเป็นภารกิจที่เหลือเชื่อแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกนะ
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้คุณหมอ มาอยู่ที่ลพบุรี
ครับ
มาดูแลรับผิดชอบหน้าที่ในส่วนไหนครับคุณหมอ
ครับปัจจุบันก็มาเป็นตำแหน่งแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับก็คือดูในด้านงานบริหารทางด้านการแพทย์ในภาพรวมนะครับของหน่วยรบพิเศษครับ
ครับ เอาละครับวันนี้นะครับหนุ่มคงกระพัน official นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับหมอภาคเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ที่มาเล่าเรื่องราวนะครับภารกิจระดับโลกให้เราฟังนะครับแล้วก็เรื่องราวภารกิจการฝึกนะฮะสำคัญสำคัญที่ผ่านมาในชีวิตนะครับ
ครับ
คุณหมอยังมีจะเรียนอะไรอีกไหมฮะที่เป็นหลักสูตรโหดๆครับ
ก็ที่ใฝ่ฝันเอาไว้ก็คือหลักสูตรของรบพิเศษจริงๆนะครับที่เรียกว่าพรานเวหา
ครับ พรานเวหาโอ้ชื่อเท่มาก
พรานเวหา ครับเขาเรียกว่าเป็นหลักสูตรสูงสุดของการกระโดดร่มแล้ว
โดดร่ม โอ้โห
เนื่องจากว่ามันเป็นการแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงนะครับก็คือต้องกระโดดในความสูงที่เกินหมื่นฟุตขึ้นไป
ครับ
ประกอบกับถังออกซิเจนนะฮะ
ต้องใช้ออกซิเจนแล้ว
ต้องใช้ออกซิเจนเพราะว่าอากาศข้างบนมันเบาบางครับ
ครับ
แล้วเรากระโดดมาเราจะเปิดร่มค่อนข้างเร็วเพื่อที่จะเดินร่มในระยะทางเป็นสิบกิโลยี่สิบกิโลเมตรเข้าไปในพื้นที่
ครับ โอ
เดินเดิน้ทางบนอากาศนะครับ
แทรกซึมไม่ให้ศัตรูรู้ตัว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
แล้ว เดินทางเป็นทีม
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับเป็นภารกิจที่เขาเรียกว่ามันต้องมีความชำนาญ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นอะไรที่อยากที่จะเรียนรู้
ครับ
เผื่ออนาคตอาจจะได้ใช้ประโยชน์แบบหลักสูตรมนุษย์กบที่ได้เรียนมา
แต่มันไม่มีที่ติดแล้วคุณหมอถ้าสมมติอีกอันติดตรงไหนตรงนี้ได้ใช่ไหม
อ๋อพอดีเครื่องเครื่องเครื่องหมายนี้ติด ใช่ครับใช่ครับ เป็นเครื่องหมายที่ติดตรงไหล่พอดี
อ๋อต้องติดตรงนี้อ๋อครับครับครับ
ใช่ครับใช่ครับครับ ครับ
คุณหมออยากจะฝากอะไร ให้กับแฟนๆ เอฟ ซี หนุ่มคงกระพัน official บ้างไหมครับ
ครับก็ฝากติดตามรายการของพี่หนุ่มคงกระพัน official ด้วยนะครับเพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่ดีนะครับผมก็เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็ฝากอีกรายการหนึ่งนะครับเป็นรายการ
ครับ
On Tour รั้วทหารนะครับเป็นรายการของการถ่ายทำชีวิตทหารรบพิเศษหมวกแดงนะครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ
ครับ ช่องไทยไซออฟลพบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็จะเป็นช่อง YouTube
ช่อง YouTube ครับ
ของ ใบเล่แดง
ใช่ครับ
หน่วยรบพิเศษ
ครับ
นะครับของที่นี่นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณหมอภาคเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ให้เกียรตินะฮะหนุ่มคงกระพัน official ขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ